สวัสดีค่ะ นี่มาซื้อกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ อบพ่ออบไหม
Auf 5 Müssen, oder?
อบนัวอบ ซื้อกับข้าวพี่น้อง นอกนี่หอมไหมพี่น้อง หอมมันถือคักแน่หอมถือคักพี่น้องมึงแน่56 เซนยายช่วยดึกเอาดึกเอาเลย ถือคักถือเนี่ยหอมไหมถือกี่หลีวะโอ้ยถือหลายยายช่วยก็หอบเอารถแล้วอยู่เฮียนก็มีเดิพี่น้องแต่ว่าเห็นมันถือเราอยากได้ไปคั่นส้มเอาไปคั่นส้มเนาะพี่น้องเนาะเอาใส่ลงไปนะบักแตงบักเชียบักเชียเช่นพี่น้องเอ้ยเชียเช่นมันฝนตกดีหลายมันเน่าเบิดอยู่สวนยายจอย แต่ว่าบ่ทันได้เมยเมืองหรอกว่ามันติดบ่ติดเนาะนี่พี่น้องซื้อแต่ผลไม้เด้อพี่น้องซื้อผลไม้เอาออกเฮ็ดหยังเฮ็ดน่ะเอาผักเอามึงเนี่ยถือคักพี่น้องไหมหอมหัวหอมไหมอยู่สวนก็มีเด้ยายจอยเห็นมันงามแล้วใจมันว่ามันถือยายจอยก็เลยซื้อเอาเนาะพี่น้องซื้อไปสักคั้นส้มเดี๋ยวไปคั้นส้มพี่น้องจ๋าถือหลายก็หอมเนาะหนานี่หนาหอมพี่น้องบืดว่าอยากถือคักสามถุงแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันพออยู่ยังบ่ทันได้เบิดอยู่เด้อสามถุงแล้วมาซื้อของมาซื้อกับข้าวพี่น้องเอ้ยฮอดสิ้นเดือนมาแต่ละนั่นใกล้สิเบิดไป
Was? Willst du auch wenn Geld ausgeben?
Na, freilich.
Hättest du es mir gesagt, hätte ich langsam gemacht. Hättest du mal direkt bezahlt. Schönes Wochenende noch.
เอาใส่นะสามถุงเท่าไรก็บ่พอสนะสนะเนี้ยพอไปอีกเออบ่ทันแล้วเด้พี่น้อง
Das ist das Schwerste.
เออเอาบัดนี้ซื้อกับข้าวยังบ่ทันแล้วพี่น้องไปซื้อบัดนี้แชมพูยาสระผมนี่บัดนี้พี่น้องจ๋า